จากนันนานนะครับทางเข้างานของอางานแห่เทียนพรรษานะะที่วัดบอ่บอพุทธารามนะครับบอ่อบ่อผุดนะคะวัดบ่อผุดพุทธารามนะคะที่เกาะสมุยนะคะจังหวัดสุร,ราษฎร์ธานีนะคะพี่นะะ้องครับคืนวันนี้วันที่22รกรกฎาคมทีมงานโวเกียวมิวสิกค่ะออนทัวร์นะคะแสดงคอนเสิร์ตท,ที่ภาคใต้นะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับเดี๋ยวไม่กินก็มาสแตนบายนะคะในการ ของโปรแกรมิสิกได้รับชมนะคะซึ่งงานวันนี้นะคะก็ถือว่าได้รับการตอบรับจาก SC นะคะเป็นอย่างดีเลยนะครเดี๋ยวยังไงสักครั้งหนึ่งจะถ่ายบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับในงานให้รับชมนะครวันนี้ทีมง,งานโปรเกมิสิกขึ้นเวทีเวลาประมาณ5าทุ่มนะคะ้าทุ่มถึงตีหนึ่งโดยประมาณนะคะซึ่ง เ็นวงเต็มโชว์ในตอนสำหรับผู้อิบ้าฟินแลนด์นะคะโตเกียวมิวสิกออนทัวร์ค่ะนะครอันนี้เป็นในส่วนของไฟายโปสเตอร์หน้างานแต่ถ้าไฟโปสเตอร์หน้างานซึ่งวันนี้นะคะของเรานะคะเต็มเต็มโชว์ในตอนแล้วก็เป็นสคริปต์ใหม่ะคระับ ของตัวเที่ยววิสิกนะคะที่จะมาทำการแสดงเป็นครั้งแรกที่ภาคใต้นะคะซึ่งก็จะได้โชว์ให้กับเอซได้รับชมนะคะซึ่งวันนี้มีการถ่ายพร้อมสดมิวไรท์ Z ผ่านบ่าวุฒิชัยสตูดิโอนะครับมาทำการไลฟ์สดให้เอซได้รับชมนะคะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศหน้างานนะคะหให้ทุกท่านได้รับชมนะคะแล้วก็ด้านภายในงานคือด้านเวทีนะคะซึ่งตอนนี้ทีมของแบ็กอัพนะคะโดยทีมของ วงแคงวาไรตี้นะครับวงแคงวาไรตี้ก็ได้ทําการแสดงอยู่นะครับซึ่งจะาทาการแสดงถึงเวลาประมาณ5้าทุ่มประมาณแล้วก็หลังจากนั้นตุ๊กียวิสิกก็จะแสดงต่อนะครับถึงเวลาประมาณตีหนึ่งนะคหากใครอยู่บริเวณนี้สามารถที่จะมารับชมและให้กาลังใจทีมงานตุ๊กียวิสิทธได้ค่ะนะครับนะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าปไปดูในส่วนของพา,ายด,าด้านในงานนะคะ ช่วงนี้เราจะถือว่าเราแข่งไว้ที่สุนาาทรภัาฑ์กันด้วยแล้วกันนะคะอีกสักครู่หนึ่งเรจะได้รับคำทิปจานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จากห้กวกาวกลมยาวสิบค่ะเูอีสั้นคู่เดียว